สาธุรางวัลใหญ่ ของวันที่ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลูกศิษย์ลูกหาสายบุญขอให้โชคให้โชคโชคร่ำรวยร่ำรวยสาธุ นาเมตตา โมเสนหา พุทธมากมี ทาเงินดียะเป็นมหาเศรษฐีมั่งมีด้วยนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ
สักเกกาเม จารู เป คิริสิขะรัตเต จันตาลิเก วิมา เน อีเปรัตเท จักขาเม ตลุวนะคะหะเนเคหะวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชนะทนะวิสเมยคะคันทัพพนา อินทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนังสาธโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภคัน ตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภคัน ตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภคัน ตา
ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวเทวา ทั้งสิบโลกธาตุหมื่นจักรวาลเสด็จมาจากสวงสวรรค์ ทั้งสิบหกห้องช่องบนเทวัน อีกสิบสี่ชั้นบาดาลอัญเชิญมา อัญเชิญองค์อินพรหมท้าวปักษา เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่ง ขวัญงานมงคล ตามยุบลบทโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเนา บนยอดเขาท้องทะเลบนเวหา ทั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราชลดหลวงพระสวงคลัง ทั้งพญานาคปู่ศรีสุโธผู้มีฤทธิ์ ตราบทั่วทิศพระสุธาแดนอีสาน ตลอดทั้งปู่ฤาษีผู้ทรงญาณ จงบันดาลมาช่วยด้วยศักดา องค์มหาราชสามพระองค์ทรงจุติ องค์พระปิยมหาราชาสวง พระนเรศกอบกู้ชาติไทยทั้งปวง ตากสินสวงราชาไทยอัญเชิญมา พระยาครุฑยุทธนาคจงบังเกิด เสด็จเปิดธรณี พิธีบวงสรวง เทพเทวาอัญเชิญเถิดท่านทั้งปวง น้อมบวงสรวงครุฑเทวานาคาคี